นี่ พี่โยป่วยยังไง ป่วยเส้นเลือดตีบ ใช่ไหมคะต้องรักษา ต้องรักษาแบบทั่วประเทศไทยเพราะว่าหลังจากที่แบบเออกายภาพอะไรดีแล้ว กายภาพตอนนั้นแบบ จะแข็งแรงก็เกือบปีนะคะ ค่ะพี่วันเกือบปี แต่พอเราหายเราแบบแข็งแรงเราทำอะไรได้เราเดินได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนปกติแต่อาการชาไม่หายนะคะอาการชาไม่หายพี่โยถามหมอ ทำหมอหมอที่รักษา ว่าคุณหมออาการชาเนี่ยนัทยาจะหายไหม หมอเขาก็บอกว่าอ๋อคุณต้องอยู่กับมันให้ได้ครับ แสดงว่าเป็นไงคะ ไม่หาย เราต้องอยู่กับมันให้ได้ด้วย ใช่ไหมคะมันต้องเป็นเพื่อนเราไปตลอดชีวิต ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่โยไม่เอาแล้วแบบนอนไม่ได้นอนแบบ ชากระตุกเลยมันชาไปเท้าชากระตุกถึงเส้นประสาทแล้วมันจะนอนลงได้ไงไม่นอนนอนนอนไม่ได้ทำไงทีนี้ท่านรองก็แบบเอาใคร ใครว่าที่ไหนดีก็ไป ไปทั่วประเทศเลยใครว่าที่ไหนดี เออพี่โยก็จะอธิษฐาน อธิษฐานทุกวันทุกคืนทุกคืนวัน ว่า ขอให้ลูกเจอหมอดียาดีขอให้ลูกเจอหมอดียาดีนี้ ก็ ขอไปเรื่อยขอไปเรื่อย ก็ไปเจอหมอก็คิดว่าเราจะหายแล้วเพราะดูเราแบบเป็นอู้เนี่ยเส้นเอ่อไอ้ ไอ้ปลายประสาทอักเสบมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยร้องไห้โฮเลยพี่โยก่อนท่านรองป้าเจอหมอดีแล้วเจอหมอดียาดีแล้วเนี่ยม้าจะไม่ทรมานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ รักษาอยู่สองปีกว่าหมดไปเยอะเลยค่ะ หมดเยอะมากแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านรองก็ทรมานขับรถแบบเข้าเวรออกเวรก็ต้องแบบไม่บางทีไม่ได้ออกเวรต้องฝากน้องฝากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้กันไงให้ว่าว่าพาพี่โยไปรักษาอะไรเงี้ย ค่ะท่านรองก็เหนื่อยมากเหนื่อยมากสุดๆเลยแล้วทีนี้ ก็ พอปีหกสองเดือนพฤษเอพฤษภาใช่ไหมเมษาพฤษภา ก็ได้มารู้จักกับชานพเก้าพี่มวย พี่มวยค่ะก็ยังขอบคุณพี่มวยค่ะพี่มวยพี่ตาพี่มวยก็มาก็มาพูดให้ฟังว่าเนี่ย ชาเป็นอย่างนี้นะเนี่ยมันเป็นชาร้อนกับชาลิดเย็นลิดร้อน คือหยินกับหยาง เออ ท่านลองนอนอยู่ กระโดดปึ้งขึ้นมาเลย พอวันที่ยี่สิบห้าก็กินเลยค่ะเริ่มกินกันเลยก็กินแบบชาชงก่อนนอนตื่นเช้าขึ้นมากินชาแคปสองเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินชาแคปก็กินกินกินมาเรื่อยๆก็กินหมดไปหมดไปหมดไปประมาณเดือนกว่าๆ เฮ้ย น่ะไปกินข้าวข้างนอกมานั่งรถกลับเข้าบ้าน กับลูกสาวด้วยสามคน เอ๊ะ ก็เอาขาแบบ ถูๆกันเฮ้ยป้า เฮ้ยทำไมมารู้สึกขาดีขึ้นเลยไม่ชาไม่ชาไม่ค่อยชา เออใช่ไหมคะไม่ได้นอนอีกง่วงก็ง่วงแต่นอนไม่ได้เพราะว่ามันชากระตุก เนี่ย พี่น้องเอ้ยทุกคนทุกคนมันชาแบบกระตุกอะ กระตุกมาที่จี๊ดมาที่มาที่มาที่ประสาทเลยนะจากปลายเท้าเดือถึงประสาทเลยมันจี๊ดจี๊ดแล้วใครจะไปนอนลงมันนอนมันทรมานทรมาน ทรมานสุดๆนะคะทรมานสุดๆมันเป็นอย่างนี้มาใช่ไหมคะแล้วเป็นมาไม่ไม่ใช่น้อยๆตั้งกี่ปี ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ นั่นแหละ แล้วจนมาเจอชานพเก้าอ่ะพี่โยถึงกราบชาพี่โยกราบชาเลย